สิบเจ็ดปีที่พ่อจุด ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากพวกเรายังโง่เขลา เบาปัญญา อีกไม่ช้า เทียนคงดับทับคำพี แสงเทียนส่องสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดปี ที่พ่อจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนะ หากพวกเรามีทานศีลภาวนา ทางโลกาคงแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสงธรรมส่องสองพันปีคำพีเกิด ตื่นเสียเถิดรับฟังธรรมคำสั่งสอน พระพุทธองค์ทรงตรัสสรรพสิ่งไม่แน่นอน ละนิวรณ์ภาวนา ว่าพุทโธ ละนิวรณ์ภาวนา ว่าพุทโธ